กราบสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับลุงจิ้น Gamer อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับอยู่ในเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับผม ก็ตอนนี้ลุงจิ้นมีความโลภรู้สึกอยากจะได้ตัวละครอย่าง พ่อค้าอุราฮาระเข้ามาอยู่ในทีม มันขาดอยู่แค่32 เศษอะ32 เศษเนี่ยมันยากมากหรือเปล่า มันไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรือเปล่านะ ขาดอีก32เศษเรา มันหาได้จากที่อื่นไม่ได้นะนอกจากอัญเชิญ 1.0 ใช่ไหม แล้วมันจะตกมาเป็นเศษใช่ไหม นี่เนาะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสเบี่ยงเบนไปตกเป็นซันเงสึด้วยใช่ไหม คิดไม่ตกเลย ตรงนี้เราจะเอาเศษใครดีนะ ชิโกะชิโกะ โอเคเราเอาอิจิโกะแหละเผื่อไว้ทำโซนะครับเศษโซ ที่อยากได้มาเพราะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าตอนนี้ลุงจิ้นติด หอท้าทายขีดจำกัด ชั้นที่310เนี่ย ทำไม เพื่อนๆสตรีมเมอร์หลายคนนะบอกว่าถ้ามีอุราฮาระเนี่ย จะช่วยทีมได้แล้วก็อาจจะผ่านได้มันเกี่ยวหรือเปล่า <laughs> มันจะเกี่ยวหรือเปล่าอุราฮาระเป็นตัวละครสายอะไร เป็นสายมังกรฟ้านะ มังกรฟ้า ยอมรับว่ามีโล่จริงแต่ว่า เนี่ยเขาจะสร้างโล่ให้ตัวเองแล้วก็ ผลเลือดไหลของศัตรูทั้งหมดเนี่ยแต่ละชั้นมอบโล่ให้ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดเท่ากับ 2% ก็คือถ้า ทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามเลือดไหลเนี่ยเจ้าอุราฮาร่าเนี่ย จะมอบโล่ให้อ๋อแต่ก็ใช่แหละเพราะ ว่าเมื่อเราโดนโจมตีนะถ้าอย่างตัวเบียคุยะไม่ตายเนี่ยเบียคุยะอันติปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามเลือดไหล อุราฮาร่าก็จะสร้างโล่ให้เราถึกขึ้นเนาะ ก็อาจจะมีโอกาสผ่าน ชั้น310ได้นะ โอเคงั้นก็ต้องไปลองกันแล้วกันเพราะว่า เราลองด้วยการอัพหอเต่าดำเข้าไปแล้วนะ อัพหอเต่าดำไปแล้วใส่ตัวเต่าดำไปแล้วก็ยังไม่ผ่านนะ แต่ว่าเรายัง ก็มีหลายวิธีอยู่นะ310ถ้าเป็นอัพป้าให้ อัปป้าอุโนฮนะให้กรอบทองให้ถึกๆเนี่ย แล้วอยู่คอยฮิวเพื่อนก็น่าจะได้อยู่นะ ก็ได้หลายทางอยู่แต่ว่าเอาอะ ถ้าเอาอุราฮาระเข้ามายังไง ทีมเราก็ได้ความเร็วเพิ่มแล้วก็มีตัวเท่ๆอยู่ในทีมเพิ่มนะ ส่วนอิจิโกะขาวแล้วก็เอามาเป็น4ดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าไปสุ่มอิจิโกะขาวเพิ่มก็ ไม่น่าจะได้อะไรเพราะใช้อีก150เศษถึงจะอัพเป็น5ดาวได้นะ150เศษซึ่งมี 7,000 ก็ ไม่น่าจะได้สักเยอะ เราไปลุ้นเอาอุราฮาร่ามาดีกว่า
Okay.
มา เราจะใช้หยกเพราะว่าไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าตอนเนี้ย มันมีกิจกรรมคืนหยกไง มันมีกิจกรรมคืนหยกไงมันเวลาตอนนี้เราใช้หยกแล้วมันคุ้มหน่อย เนี่ยสมมุติถ้าเรามีอีก 7,000 เนี่ยเราใช้ไปเนี่ยอย่างน้อยก็ได้คืนมาอีกหลายอย่างนะ ได้ทั้งเงินได้ทั้ง หินแท้ปลุกตื่นนะ โอเคก็นั่นแหละที่ตัดสินใจคิดว่า จะเอา สุ่มหาอุราฮาร่าแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีอุราฮาร่านะถ้ามีอุราฮาร่ามาปุ๊บความเร็วในทีมเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าตอนนี้ ทีมคู่แข่งของเราแต่ละคนนี่อัพความเร็วมาแซงลุงจิ้นหมดแล้วนะตอนเนี้ย แล้วเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยลุงจิ้นหาอุราฮาร่ากันขอ ละโมกันมือ เพียง สุ่มธรรมดาก่อนครั้งเดียวก่อนดีกว่า <laughs> เรามีเศษอยู่5ไง โอ้รอบแรกก็อิจิโกะออกมาเลยครับ เราจะสุ่มไปอีก5ครั้งนะ เพราะว่าเรามีเศษอยู่นะตรงนี้เซนไกมง มันเลือกไม่ใช้เซนไกมงไม่ได้นะมันบังคับใช้ อุล่ามา20เศษไม่มา อุราฮาร่ามา20เศษ เป็นเบียร์คุยะถ้าอย่างนั้น อุราฮาร่ามา20เศษ เจ็บใจจัง โอเคเราไปกัน10ทีเลยดีกว่า เราไปกัน10ทีเลยดีกว่า มา10ทีแรกขออุราฮาร่า20เศษแล้วกันนะมา โอ้โหได้เบียร์คุยะมาอีกแล้วครับ อุล่ามา2เศษครับ ขาดอีก30เศษ รู้สึกเบียร์คุยะมาบ่อยนะ รู้สึกเราได้เบียร์คุยะมาบ่อยมาก สงสัยอยาก7ดาวอะ <laughs> เรากำลังจะทำอะไรอยู่เนี่ยเราคิดถูกหรือเปล่าเนี่ย เราคิดถูกหรือเปล่าครับเหตุการณ์นี้มาครับเราจะได้อัญเชิญอีกสักประมาณ3ครั้งนะ ครั้งละ 2,100 หยกไปไปไป อุราฮาร่ามาไป ขออุราฮาร่า20เศษเพื่อน เป็นซันเงสึมา อย่างนี้อุราฮาร่าอุ้ย มาเว้ยขาด10 เศษเว้ยมา <laughs> เราอาจจะไม่ต้องเสียเพชรหยกเยอะแล้วครับผมจังหวะนี้ ก็ออกไปพักผ่อนกันครับ ให้เกมมันตายใจก่อนว่าโอเค มันไม่มาเอาละเรา ปล่อย เลททำธรรมชาติแล้วกันนะ อุราฮาร่ามา ขออีกทีนึง ขออีก ขาดอีก10 เศษขาดอีกแค่10 เศษมา มันไม่น่าจะยากแล้วล่ะ10 เศษเอง ออกมาอุราฮาร่ามา อุราฮาร่ามา มา อุราฮาร่ามา อุราฮาร่ามา โอ้โหเป็นซันเงสึ20 เศษอุราฮาร่า รอบนี้ไม่มาครับ กลายเป็นซันเงสึ20 เศษครับโอ้โหตรงนี้ เกือบดีแล้วเชียว ถ้ารอบเมื่อกี้ออกมานะก็น่าจะจบไปแล้วนะ เราก็ได้หยกคืนอีกแล้วครับตรงนี้ โอ้ได้หยกคืนอีก 1,200 ครับ มันดีตรงนี้แหละนี่เดี๋ยวถ้าเราสุ่มไปอีกก็ได้หยกคืนอีก600แล้วก็ได้ นี่นะแก่นแท้ปลุกทืนอีกนะโอเคก็ได้อยู่ครับตรงนี้ เหมือนหยกยังไม่ถ่ายไปเท่าไหร่เลยนะเมื่อกี้เราสุ่มไปกี่ครั้งอะ 3-4 ครั้งละ หยกเรายังอยู่ 5,000 อยู่เหมือนเสียไปแค่ 2,000 หยก มา อย่ากดผิดเพื่อน ครั้งนี้ขออุราฮาร่ามา10 เศษน้อยอย่างต่ำนะ10 เศษอย่างต่ำนะเพื่อน อุราฮาร่ามา ขอแหละขอลุงเหอะมาอุราฮาร่ามาเปิดหัวมา เป็นกรนะผม ไปอุราฮาร่ามา อุราฮาร่ามาโอ้โหมา5 เศษ หลอกให้ดีใจโอ้โห มันจะมาซ้ำกันไหมอุราฮาร่ากับซันเงสึ เกิดปุ๊บมาเป็นอุราฮาร่ามาอีก5ได้ปะไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเกือบแล้วเพื่อน เราสุ่มไป50 ครั้งแล้วนะ เราก็ได้เศษแดงมาก็ดีครับได้เศษแดงมาถ้าเกิดอยากได้จิกว่า5 ดาวเราก็เอาไปทำ5 ดาวได้ครับ เศษแดงก็ไหลมา อ่ะแล้วเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนี่เราก็ยังได้อีกนี่นะหยกคืนมาอีก600นะ ครั้งนี้ก็หวังว่าอุราฮาร่าจะมานะ ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะที่เราจะได้เชิญ10 ครั้งเนี่ย อุราฮาร่ามา เราจะกดทีเดียวดีป่าวะ มันจะเสี่ยงไปไหม มันจะออกยากไหมกด10 ทีดีกว่า10 ทีชัวร์แบบ อย่างน้อยก็โอกาสมาเยอะ อุราฮาร่ามา ขอลุงเถอะอุราฮาร่า20 เศษ 10 เศษ ขาดอีก5 เศษเองมา โอ้ยมันมาแบบกระยิกกระหย่อนน่ะขาดอีก2 เศษเองโอ้มันไม่มาจบไปเลยวะ โอ้โห สรุปเราต้องโดนอีกใช่ไหม เราต้องโดนอีกใช่ไหม เราต้องโดนอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ก็ได้อีกครั้งหนึ่งพอดีนะ10 ครั้งแต่ว่า เริ่มรู้สึกเสียดายหยกแล้วอะ ถ้าเรากดครั้งเดียวมันจะมาไหมอะ ถ้าเรากดอัญเชิญครั้งเดียวมันจะแบบ โอกาสมาไหมอะ แต่ว่ากดครั้งเดียวเนี่ยถ้าไหลไป10 ครั้งเนี่ยแล้วยังไม่ออกก็ขาดทุนเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้ากดครั้งเดียวเนี่ย แล้วมาก็ประหยัดหยกไปสักนิดนึง แต่ถ้ากดครั้งเดียวไปแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสกด10 ทีแล้วด้วย เอายังไงลุงจิ้นเอายังไง ไป10 ทีแล้วกันจะได้จบ อุราฮาร่ามา ได้โทเซนคานาเมะมาตัวมันเป็นครับ1 ตัวโอเคอุราฮาร่ามาจบละได้มา5 เศษครับ โอเคครับรอบนี้ได้หยกคืนมา <laughs> สงสารลุงเปล่าวะ แจกหยกคืนกลับมานี่400 500แล้วนะ โอเคโอเค ใช้หยกไปสิ้นเปลืองจัดๆได้หยกคืนมาอีก600โอเคโอเค จาก 7,000 เหลือ 1,200 ใช้หยกไป 5,000 กว่าหยกเพื่อแล้วก็ โทเค็นไปอีก15 อันนะ เพื่ออุราละ1 ตัวนะ แต่ไม่ใช่หนึ่งก่อนหน้านี้สะสมมาบ้างแล้วนะ ก็ดวงดีได้10 20 เศษมาบ่อยนะอุราละ โอเคครับเราได้อุราละมาแล้วครับผสมมาปั๊บ มาดูความหล่อเท่ของพ่อค้าตลาดนัดกันนี่อุราละ อย่างเท่ โอเคครับผมตรงนี้เราก็ได้อุราละมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill เขาสักนิดสักหน่อยแล้วกันครับผม อุราละครับเป็นตัวระดับ UR ครับผมเป็นสายมังกรฟ้านะครับ ข้อมูลจะมีอะไรบ้างก็เป็น สายทักษะครับผม support โจมตีเป้าหมายเลือดไหลบวกโล่ครับ ส่วน มาดูเรื่อง skill ครับ skill พรสวรรค์ก็ช่วยอะไรบ้างพรสวรรค์ใน arena ศึกแย่งชิงกำมะจิ อัพอัตรา damage และอัตราลด damage ตัวละครเนาะใน arena เราจะถึกขึ้นอีกครับ นิดนึง 0.8% ช่วยได้นิดหน่อย มาดูในส่วนของ skill ครับผม skill combo ครับ โล่หมอกโลหิตอุราล่า โจมตีศัตรูเดี่ยวครับมีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายติดใบ้ครับต่อเนื่อง1รอบเพิ่มอัตราลด damage ตัวเอง 28% ต่อเนื่อง1รอบแล้วก็มา Fury Attack ครับผมพันธนาการที่อาโซบิ โจมตีศัตรู1แถวครับ มีโอกาส 16% ทำให้เป้าหมายโจมตีติดพัวพันครับ ต่อเนื่อง1รอบ ลดอัตรา damage ศัตรูทั้งหมด ลดอัตรา damage ศัตรูทั้งหมด 15% ต่อเนื่อง1รอบ หลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะ เพิ่ม damage จำนวนมาก แล้วลดอัตราคริศัตรูทั้งหมดด้วย ถ้าปลุกตื่นอาวุธนะ แล้วก็ skill passive ติดตัวครับ จิตใจแจ่มใส เมื่ออุราฮาร่าอยู่ในถูกโจมตีนะ มีอัตราทำให้อัตรา 50% ทำให้ กิไกทำงาน ทุกครั้งที่ทำงานลดอัตรา 10% เมื่อตัวเองปล่อย Fury Attack เพิ่มโล่ให้กับตัวเอง เท่ากับเปอร์เซ็นต์ HP สูงสุด ผลเลือดไหลของศัตรูทั้งหมดแต่ละชั้นมอบโล่ให้ ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดเท่ากับ 2% ของ HP อุราฮาร่า กิไกนี่ลด damage ที่ได้รับจาก skill 65% นะ ถ้าติดนะ แต่ว่ามี 50-50 นะ โอกาสติดกิไกถึงว่าอุราฮาร่าจะยืนได้นานถึกนะ เพราะว่ากิไกทำงานนี่
Okay.
ก็โอเคครับผมได้มันแล้วครับอุราฮาร่า แล้วก็ไปเพิ่มความเร็วไปเพิ่ม ค่า status ต่างๆกันสักหน่อยครับผม โอเคครับผมก็ขึ้นมาอีก เลือดเพิ่มขึ้นมาอีก 600 ครับผม status เดี๋ยวไปอัพกรอบสักหน่อยเพิ่มความเร็วตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว 5,474 ครับ ไป เพิ่มเท่าที่เพิ่มได้ไปก่อนแล้วนะครับผมเวลาละ ตอนนี้โปรเจกต์เยอะไปหมดเลย โอ้ชนกันไปหมดครับ ตั้งใจจะปั้นลูเคียเข้ามา แต่จริงลูเคียน่าจะไว้ก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกป้านี่ก็ทำสถานะได้ดีนะ กับปู่กับ มายูริน่าจะพอแล้ว นี่ครับ ที่หลักๆที่จะปั้นนะที่ตั้งใจอยู่เนี่ยจะเอาอิจิโกะขึ้นกรอบทองมั่งนะครับผม แต่ตอนนี้ ก็ไม่มีข้าวปั้นครับ แถมตอนนี้เอาอุราฮาร่ามาอีกแล้ว <laughs> จะปั้นใครกันแน่ครับเนี่ย เอาให้ทุกอย่างเลยเอาทุกตัว แต่จริงอัพไปครับ อัพทุกตัวได้มันก็ดีครับโหเพราะว่าทุกการอัพเนี่ย มันเพิ่มความเร็วให้เราหมดเลยครับผมเนี่ยทั้งอัพดาวทั้งอัพคุณภาพเนี่ย พวกนี้มันอัพความเร็วหมดเลยครับ สำหรับใครเพื่อนๆที่ อาจจะยังไม่รู้นะว่าความเร็วทำไมเขาเพิ่มกันเยอะเพิ่มกันเยอะจัง เพราะว่า เขามีตัวละครกันเยอะนะครับผม แล้วก็ เนี่ยครับ อัพคุณภาพเนี่ย อย่างน้อยๆก็ให้ขึ้นสักกรอบฟ้านะครับ สำหรับตัวที่ไม่ใช้งานนะ สำหรับตัวที่ใช้งานก็ปั้นสุดไปครับผม อย่างนี้ครับลุงจินก็ปั้นกรอบทอง แล้วก็ แล้วก็สังเกตดูดีครับผมตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะมี โซพิเศษตอนเนี่ยโซต่อสู้พิเศษเนี่ยตอนที่เขาปลดเป็นกรอบทองนะ เขาจะเปิดใช้โซตรงเนี้ยมาเนี่ยซึ่งมันมีผลลัพธ์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยเขาเพิ่มเนี่ยตัวละครโจมตีทั้งหมดเนี่ยเพิ่มอัตราคินะ เพิ่มขึ้นมา 0.67% เนี่ย เราอัพดาวได้เลยเนี่ย อัพดาวเพิ่มปุ๊บเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะตรงเนี้ย ก็ลองสังเกตดูดีครับผมตัวไหนควรจะทำกรอบทองบ้าง หรือยังไงครับเนี่ยอย่างอีจิโกะเนี่ยถ้ากรอบส้มเสร็จแล้วเนี่ย attack จะเพิ่มมา 3% เลยนะ ตัวละครทั้งหมดนะตัวละครทั้งหมดเนี่ยอีจิโกะเนี่ยน่าทำขึ้นมาก แล้วพลังเราจะขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่า attack เพิ่มอีก 3% ทั้งหมด แต่อันนี้คือดาวเต็มนะ เปิดมามันจะเป็น 0.8 0.5 อะไรนี่แหละ แต่ว่าคือเราต้องอัพดาวเหมือนโซนี่แหละเราก็ต้องอัพให้เป็น5ดาวพอ5ดาวปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น 3% นะ 3% เยอะครับผมสำหรับ Attack นะตัวหลังเนี่ย
Okay.
ก็ลองไล่ดูดีๆครับผมแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนี่อย่างตัวเนี้ยอย่าง งินร่างธรรมดาอย่างเงี้ย เมื่อปลดโซส้มนะจะเป็นตัวละครหน่วยที่3ทั้งหมดเพิ่ม Attack 5% นะหน่วยที่3มีใครบ้างก็ลองดูครับ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ BLEACH เทพมรณะก็น่าจะรู้นะหน่วยที่3มีใครบ้างครับ <laughs> ใครบ้างบอกลุงจินด้วยเพราะลุงจินก็ ดูครับแต่ว่าก็ลืมไปบ้างแล้วครับที่ติดตามมานะ ยังจำไม่ได้เลยมันจบยังไงนะ แต่ว่ารู้สึกชอบครับตัวละครเยอะดีครับเกมนี้ ก็เดี๋ยวหลังๆเนี่ยการต่อสู้มันจะแบบยาวนานแล้วก็ <laughs> น่าจะมันมากขึ้นครับเพราะว่า ดูจากเซิร์ฟต่างประเทศกันแล้วนะโอ้โห แรกๆนะฟันกันแทบจะไม่เข้าเลยนะ ฟันกันแบบนานมากเลยจะตายนะ turn หนึ่ง แล้วยิ่งเป็นการประลองจัดทีม5ทีมอย่างเงี้ยโอ้โห สู้กันแบบ มันหยดใครชอบดูการต่อสู้นะ ฟันโชว์โชว์โชว์นะเข้ามาดูได้ ก็เดี๋ยวลุงจินจะขยันอัพบ่อยๆนะครับ สำหรับเกม BLEACH เทพมรณะนะ ตรงนี้ก็โอเคครับวันนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เอาใจช่วยกันเลยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆนี่เลย เอาใจช่วยหรือเปล่า <laughs> อันนี้อาจจะไม่ได้เอาใจช่วยเพราะว่าเป็นการอัดนะครับไม่ได้เป็นไลฟ์สด แต่ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ลุงจิ้นแล้วนะครับผมก็ยังไงขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ใครที่รับชมกันแล้วก็ถูกใจยังไงก็กดไลค์กดติดตามช่องลุงจิ้น Gamer ไว้ให้สักหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับที่รับชมจนจบวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ไม่มีอะไรครับคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆสั้นๆ แค่รู้สึกอยากได้ อุราฮาระแค่นั้นเอง